ตื่นได้แล้วลูกเดี๋ยวไปโรงเรียนสาย
ค่ะ แม่คะขอเงินหน่อยค่ะวันนี้ขอร้อยหนึ่งนะคะ
เอาไปทำอะไรตั้งเยอะลูกทุกวันนี้เราต้องช่วยกันประหยัดนะแม่ยิ่งไม่ค่อยสบายอยู่ห่วงก็แต่หนูนั่นแหละ
ถ้าหนูหาเงินได้หนูจะคืนให้แม่ทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ
ขอให้ลูกเป็นคนดีตั้งใจเรียนแค่นี้แม่ก็ดีใจมากแล้วล่ะ
สวัสดีครับแม่
งั้นหนูขอตัวไปโรงเรียนก่อนนะคะสวัสดีค่ะแม่
เฮ้ยทำอะไรอยู่วะ
ก็เรื่อยๆอ่ะช่วงนี้เห็นในเฟซมีแต่คนแชร์การพนันออนไลน์ ได้เงินเยอะด้วยดูแล้วก็อยากรวยเนาะ หรือเราจะลองสมัครดี
โอ้ยอย่าเล่นเลย มีแต่เสียกับเสียดูอย่างในข่าวดิ อีกอย่างอ่ะเราไม่อยากเป็นคนรวยหรอก เราอยากเป็นคนหล่อมากกว่า
โอ้ยเก็บมุกไปเล่นตรงสนามบาสนู่นไป
สวัสดีค่ะพี่ พอดีน้าหนูเขาฝากมาบอก อย่าลืมให้แม่พี่ไปรับยาที่อนามัยนะคะ
ขอบใจอันกับน้ามากเลยนะเรื่องแม่ถ้ามีอะไรให้พี่ช่วยบอกพี่ได้นะช่วงนี้พี่อยากมีรายได้เสริม
ค่ะพี่
เอ้ยกินข้าวลูก
กินก่อนเลยแม่หนูยังไม่หิวมีเรื่องเครียดๆอยู่
ถ้าลูกว่างแล้วเอาเงินบนหลังตู้เย็นไปซื้อยาให้แม่หน่อยนะ
เอาวะเอาเงินแม่ไปลงทุนก่อนตอนได้กำไรค่อยมาซื้อยาให้แม่ ว่านเติมเงินให้พี่หน่อยพันหนึ่ง
โหพี่เติมเงินเยอะมากพี่จะเอาไปทำอะไรเนี่ย
เธอหน้าเติมตามนี้แหละเร็วๆพี่รีบ โอ๊ยอะไรกันนักกันหนาเล่นไปก็มีเสียกับเสียเงินแม่ก็หมดจะไปหายืมใครล่ะเนี่ย ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ ตอนนี้พี่อยู่ไหนเนี่ย รีบกลับมาบ้านเร็ว แม่พี่ป่วยหนักเลย
ได้ได้เดี๋ยวพี่รีบไป
แม่แกไม่เป็นไรแล้วแหละ แต่แกมาก็ดีแล้ว รีบเอายาให้แม่แกกินเถอะ
แม่ หนูขอโทษ หนูไม่รู้ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น หนูเอาเงินทั้งหมดของหนูและค่ายาของแม่ไปเล่นเว็บพนันหมดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกลูก คนเราทำผิดพลาดกันได้ อีกอย่างแม่ก็ดีขึ้นแล้ว แม่ขอให้ความผิดพลาดครั้งนี้สอนให้หนูโตขึ้น ขึ้นชื่อว่าการพนันมันก็มีแต่หมดตัวทั้งนั้นแหละลูก พวกลูกทุกคนก็อย่าไปยุ่งกับการพนันนะ
ค่ะแม่ หนูเคยเห็นคนที่เล่นการพนันเล่นแล้วก็หมดตัว ยิ่งรู้อย่างนี้ยิ่งต้องออกห่าง หารายได้เสริมอย่างถูกต้องดีกว่าค่ะ
อ้าวไม่มีเรียนกันแล้วเหรอ มีใครอยากหาค่าขนมบ้าง พอดีคุณครูกำลังจะหาคนช่วยเก็บของอยู่นะ
หนูค่ะ เปลี่ยนจากค่าขนมเป็นค่ายาได้ไหมคะ หนูอยากให้แม่หายไวๆค่ะ
โอ้ แบบนี้ก็ดีใหญ่เลย เอางี้ เดี๋ยวไปหาคนมาช่วย เดี๋ยวครูจะให้เป็นพิเศษเลย เป็นค่าขนม เอ้ย ไม่ใช่ เป็นค่ายาของแม่เรา พวกเราเป็นคนดีแบบนี้ ครูก็พร้อมที่จะสนับสนุน เดี๋ยวตามครูไปที่สนามบาสนะ ชวนเพื่อนไปด้วยล่ะ
ค่ะครู เดี๋ยวหนูจะรีบตามไปค่ะ เยาวชนยุคใหม่ใส่ใจโลกโซเชียล ใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ หนูทำได้ พวกคุณก็ทำได้